สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ เกือบเสร็จแล้วครับ300เที่ยว <laughs> บ่อลูกนี้ครับ ขุด2วัน ตกวันละ150เที่ยวต่อวันครับ แบบสุดบูม อ๋อยืนอะไรอีกแล้วแบบเนี้ย <laughs> แต่อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะเพราะว่ามันยืนเต็มแต่ตอนเราถ่ายตอนนั้น มันเท่ากับตัวรถเลยอะ ตักได้ค่อนข้างจะเร็ว รถก็ไม่ต้องรอนานครับ เต็มไปด้วยหิน ว้า มีควันออกด้วยอ่ะ นึกว่าแต่ขุดไม่ได้ลึกครับตรงนี้เป็นชั้นหิน จะเหินขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่า มันขุดไม่เข้า เนี่ยขุดสระได้โอเคมากสวย เราไม่ต้องการให้มัน เลิศหรือ perfect อะไรประมาณนี้เอาพอดูได้ครับเพราะว่าเราเป็นงานขนดินขายขุดดินขายก็คือให้มันดูดีแค่นั้นเองครับ ถ้าเป็นงานหลวงก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ งานชาวบ้านนี่ก็สวยแล้ว โอเคแล้วครับ เนี่ยขนาดนี้กำลังพอดีครับ ขุดสระได้สวย แล้วก็เป็นเหลี่ยมเป็นมุมประมาณนี้ อันนี้ขึ้นสุดลงสุด มันก็เปลืองน้ำมันนิดหน่อยครับ เปลืองเชื้อเพลิง วันนี้วิ่ง4คันครับอีกคันเบรกแตก กลับบ้านไปแล้ว อ้าวถอยแล้ว <laughs> เดี๋ยวโดนขายเจ้าของ จะรีบ มิกครับผสมกันไปครับทั้งหน้าดินแล้วก็ ดินหิน ไป ตรงนี้จะแข็งมากครับ เราเปิดตอนแรกๆ ขุดไม่เข้าเลยครับ โอ้ เอ้ยลูกพี่โอ้ย <laughs> สั่นไปทั้งตัวเลยครับ ควันออกเลยนะ อ่ะถอยมา คนขับของเราขับไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วยครับ สร้างบรรยากาศในห้องเก๋งห้อง เปิดกระจก <laughs> ฟันเริ่มหมดแล้วครับจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวได้เวลาเปลี่ยนแล้วแหละ หรือเอา แหนบมาเชื่อมต่อดีไหม จะได้ประหยัดหน่อย ปีกก็ หายไปข้างหนึ่งครับ โอ้ยจานปอนไม่ต้องเอาลึกขนาดนั้นหรอก เอาพอประมาณ เป็นดินดานแล้วก็ ดินหิน โอ้มาอีกคันแล้วครับ คนตักแทบจะไม่ทันเลยนะ ไม่ได้หยุดเลยครับวันนี้ ตักได้สุดยอดมาก เราใช้ โกบิโก้ SK 140 LC ครับ Super XM ครับ วันหนึ่งถ้าตักจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ 200 เที่ยว ปกติเขาให้ตักแค่ 140 เที่ยวต่อวันนะเพราะเป็น 140 <laughs> ใช่หรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่ ไอ้รถSK 100ก็ตัก 100 เที่ยวต่อวันประมาณนี้หรือเปล่า 120 ก็ตัก 120 200 ก็ตัก 200 เที่ยวต่อวัน แต่ ไม่อย่างนั้นครับ ต้องตักให้ได้เยอะๆ ความลึกของสระนี้อยู่ที่ประมาณ 4 เมตร 4.5 เมตรครับ 4 เมตรครึ่ง แหมมันเปลืองฟันตรงนี้แหละตรงหินเนี่ย ดึงไว้แล้วพี่ ซีลก็เริ่มรั่วแล้วครับทั้งข้างบนและข้างล่าง เริ่มซึมๆแล้ว เดี๋ยวมีเวลาถอดไปให้เขาเปลี่ยนให้ครับ เหลืออีกประมาณ 30 เที่ยว น่าจะจบครับ สระลูกนี้ก็ได้ประมาณ 300 เที่ยว 300 เที่ยวก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างจะเยอะครับ เยอะไหม สระลูกใหญ่เหมือนกันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราย้ายไปไหนยังไม่รู้ครับเดี๋ยวติดตาม ตอนต่อไปว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ